สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับทั้งที่ พี่น้องที่อยู่ในห้องประชุมนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงตั้งวันนี้เพื่อให้เราได้หยุดพัก และให้เราได้มาสรรเสริญพระนามของพระองค์ให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ นมัสการในความดีงามของพระองค์นมัสการในพระปัญญาที่เหนือความเข้าใจ เราจะเข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ดูสิ่งภายนอกแต่พระองค์ทรง ต้องการหัวใจของเราหัวใจแห่งการนมัสการนะครับ ในเช้าวันนี้ให้เราที่จะมาร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับในเช้าวันนี้เราอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ อยากเพื่อจะใกล้ชิดพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเราทุกๆคน ขอทรงโปรดเจิมหัวใจของเรา ในเช้าวันนี้ ขอทรงเติมเต็มหัวใจของเราทุกๆคน ผู้ใดที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยขอพระองค์ทรงโปรดประทานเรี่ยวแรง ผู้ใดรู้สึกอ่อนแอขอพระองค์ทรงเป็นกำลัง ผู้ใดที่มีความกังวลวิตก ขอพระองค์ทรงเป็นทางออกในทุกๆปัญหาของเขา พระเจ้าค่ะ ขอให้เรานั้นที่นมัสการพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณที่อยู่ภายในของเรา และด้วยหัวใจ แห่งความจริงที่มีต่อพระองค์เราอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเยซูได้บอกกับเรานะครับว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราเราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขนะครับ ในเช้าวันนี้พระองค์เรียกร้องให้เราเข้ามาหาพระองค์ เข้ามาวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยว่า ภาระของพระองค์แอกของพระองค์ก็พอเหมาะภาระของพระองค์ก็เบานะครับให้เราได้นมัสการเพลงนี้ด้วยกันครับ ใจที่กระหายการเยียวยา มือที่อ่อนล้าไร้กำลัง เราปรารถนาเพียง จะได้หยุดพักในพระองค์ อยากมีชีวิตที่เริ่มใหม่ อยู่ในพระทัยของพระองค์ เรามีแต่หัวใจ
ที่อยากจะร้องเป็นบทเพลงพระเยซูพระเยซูข้าทูลร้องขอการรักษา ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา
เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น
เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารับการเจิมมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส และขอทรงเจิมหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ ใจที่กระหายการเยียวยา มือที่อ่อนล้าไร้กำลัง เราปรารถนาเพียง จะได้หยุดพักในพระองค์ อยากมีชีวิตที่เริ่มใหม่ อยู่ในพระทัยของพระองค์ เรามีแต่หัวใจ ที่อยากจะร้องเป็นบท
พระเยซู
พระเยซูพระเยซูข้าทูลร้องขอ การรักษา ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา
พระเยซูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พระเยซูพระเยซูข้าทูลร้องขอ การรักษา ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารักกันจะมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์ เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส และขอทรงเจิมหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารับกันจะมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น นมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส และขอทรงเจิมหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าเขาจะบินอย่างนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ให้เราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี
ผู้ที่ได้จุดหมายจะได้พบความหวังในพระองค์
ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่
เป็นความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการ
เป็นความช่วยเหลือในยามต้องกา
เพราะพระองค์จะทรงนำหน้าเราในทุกวัน
ร นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ
ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า
ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระสัญญาของพระองค์ที่มีให้กับผู้ที่รอคอยพระเจ้านะครับ ทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้า เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่และความรักของพระองค์ที่มีอยู่เหนือชีวิตของเรา และในความรักของพระองค์นั้น เป็นความรักที่เราไม่สามารถที่จะหาได้ที่ใดบนโลกใบนี้ และไม่ว่าอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ความรักของพระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้ายังทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงรักเรา ด้วยความรักนิรันดร์ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่เพราะว่าเราดีไม่ใช่เพราะว่าเรา มีความสามารถ หรือไม่ใช่เพราะว่าเรา ทำอะไรให้กับพระเจ้า แต่เหตุผลเดียว พระเจ้าทรงรักเราเพราะว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระองค์ เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ อยากให้บทเพลงนี้เราได้ระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเรา พระคุณของพระองค์ ที่มีอย่างมากมาย และเราจะร้องออกมาเป็นคำขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน
ข้าว่า บุตรที่รัก ทรงช ระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
ทรงเรียกเราว่าบุตรที่รัก
ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รั
พระองค์ทรงชำระความผิดบาปของเรามากมาย
กทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้ ชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป เฝ้ามองดูทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่าทรงเฝ้าถนอมดวงใจ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
และนี่จะเป็นคำร้องทูลจากหัวใจของเราทุกๆคน ว่าเราอยากจะอยู่เพื่อสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ และเพื่อที่จะประกาศความดีของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ให้เรามานมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณของเรา ทั้งสิ้นที่มีอยู่ในเราเราขอมอบให้แด่พระองค์ องค์ พระเจ้าผู้ทรงพระชนและทรงใหญ่ยิ่ง ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
คำสรรเสริญ
เป็นความชื่นบานนิรันดร์ เรามีชัยชนะในพระองค์
ชัย ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรูหมู่มาร
เรากราบนมัสการ
เรากราบนมัส การ
เราอยากจะสรรเสริญพระนามของพระองค์
เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป
องค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนและทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา
องค์ พระเจ้าผู้ทรงพระชนและทรงใหญ่ยิ่ง ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์คำสรรเสริญ เป็นความชื่นบานนิรันดร์ ชัย ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรูหมู่มาร เรากราบนมัส การ เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่ ใหญ่เหนือฟ้าและโลกา เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา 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 สืบไป
คุณพระเจ้า